ข้อพิสูจน์ที่ทำให้พี่เชื่อในเรื่องของพระพุทธเจ้าอันแรกเลยเนี่ยฮะจากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และจากที่ พี่ป้าตาลุง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราได้ใกล้ชิด สนิทสนมเราดูมาเนี่ยจากการที่ท่านประพฤติปฏิบัติ ทำตามที่พระสงฆ์เนี่ยท่านอัญเชิญพระธรรมอันที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ดีแล้วเนี่ยมาสั่งสอนท่านเหล่านั้นท่านก็ประพฤติปฏิบัติมา เราก็สังเกตดูว่าที่ท่านทำนั้น ได้รับประโยชน์สุขความสำเร็จ ตามที่มุ่งมั่นปรารถนาที่ตั้งใจไว้แล้วด้วยดีเนี่ยสมบูรณ์ทุกทุกคนที่ทำมาแล้วสิ่งที่คนไม่ได้เชื่อในหลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยแล้วเขาไปทำในสิ่งที่ เข้ามากระทบอารมณ์ของเขาแล้วก็ทำไปตามอารมณ์โดยขาดสติและปัญญาและขาดหลักธรรมความรู้ที่ จะได้พิจารณาแล้วเนี่ย เขาก็จะทำให้พาตัวเข้าไปอยู่ในที่ ต้องอยู่ในสภาวะจำเป็นจำใจจำยอมจำทน ร้อนรน มันไร้ไร้สุขมีแต่ทุกข์ตลอดกาลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ดู ถ้าเรามาพิจารณาดูว่าผู้ที่จะบัญญัติ หรือว่าที่จะวางรากฐานหรือว่า ข้อปฏิบัติ ที่เป็นระบบระเบียบ ที่ยังใจให้มีความสุขแล้วก็มีสติปัญญาที่จะ วินิจฉัยไตร่ตรองมองให้ตลอดก่อนที่จะประพฤติปฏิบัติกันแล้วเนี่ย ก็ ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ไม่มี สติปัญญามากนะ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้า ก็คงจะไม่มีถ้าสติปัญญามนุษย์ธรรมดาฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จากที่ว่าท่าน ตรัสรู้ คือความรู้ที่เกิดขึ้นภายในเกิดขึ้นด้วยตัวเองเป็นความรู้ที่ทั้งรู้ทั้งเห็นบางอย่างเราเห็นแต่ไม่รู้บางอย่างเรารู้แต่ไม่เห็นแต่พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าตรัสรู้เนี่ยรู้แจ้งเห็นจริงการที่สิ่งการท่านท่านรู้รู้ได้จริงของที่เห็นก็เป็นของจริงอันนี้จึงมีความเชื่อมั่น ในในพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วจากการประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็สามารถที่มองเห็นได้เพราะเป็นธรรมกายซึ่งไม่ไม่เสื่อมคลาย เราสามารถพิสูจน์และเข้าไปเห็นและไปสัมผัส ได้เนี่ยในส่วนนี้เป็นเป็นส่วนที่ทำให้พี่เชื่อมั่น